สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่ ปั๊มปตทเกรียงศักดิ์นะครับ อยู่ทางออกของบ้านตาดทอง จังหวัดยโสธรครับ เป็นปั๊มที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีจุดให้เช็คอินสวยงามมากครับ ในตอนค่ำคืนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็มีเหล่ายอดมนุษย์นะครับ มาให้ ทุกท่านได้มาเช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีคิงคองนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ หอคอยให้ยืนชมวิวนะครับ และนอกจากนั้นยังมี แป้นบาสให้ฝึกชูตนะครับ ออกกำลังกายในช่วง จอดพักรถนะครับ แล้วก็ภายในห้องน้ำนะครับ แต่ก่อนนี้ปั๊มน้ำมันปตทเกรียงศักดิ์นะครับ ผมก็ เดินทางบ่อยนะครับ ทุกสัปดาห์ก็เข้ามาในห้องน้ำก็ได้รับ การบริการที่ดีมากนะครับ สะอาดสะอ้าน และนอกจากนั้นนะครับ ห้องน้ำนี้ก็ยัง ได้รับรางวัลนะครับ ในช่วงหนึ่งนะครับ ที่เขามีการประเมินกัน นะครับ ตอนนี้ก็มาในโซนที่ เป็นห้องน้ำที่มีบรรยากาศที่ ดูดีมากนะครับ แล้วก็มีจุดให้เช็คอินออกกำลังกาย เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีการจัดแต่งสวนนะครับ ให้สวยงาม นะครับ ลองเข้าไปดูในห้องน้ำนะครับ เชื่อหรือไม่เชื่อลองดูครับว่าจะสะอาดจริงหรือไม่นะครับ เข้ามาด้านในก็มีในส่วนของ กระจกนะครับ ดูสิครับ เข้ามา สวยงามไม่สวยงามท่านก็ดูตรงนี้เลยครับ สะอาดหรือเปล่านะครับ นี่ครับบริเวณห้องน้ำครับ น่าจะได้ยินเสียงครับ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ สะอาดครับดูแล้ว สวยงามมากๆครับ และนอกจากนั้นนะครับ ห้องน้ำนี้ยังมีห้อง อาบน้ำด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ สวยงามมากครับ ดูพื้นครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นปั๊มนะ ปั๊มน้ำมันนะครับ ห้องน้ำสวยงามมากครับ ท่านสามารถที่จะมาถ่ายรูปได้เลยครับ นี่คือห้องน้ำ ใครผ่านไปผ่านมาห้องน้ำนี้นะครับ ถ้าไม่แวะเข้ามา ถือว่าท่านพลาดมากๆเลยนะครับ ดูความโอโถง สะอาดสะอ้านนะครับ นี่ครับมีห้องน้ำใหม่สะอาดอย่างนี้เลยครับ เข้ามาแล้วติดใจครับ มีเบอร์ให้ด้วยนะครับ ท่านชอบห้องน้ำห้องไหน สามารถเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าดูครับ ครับหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ เดินออกมาครับ ก็มาชมกับบรรยากาศ นี่ครับ ต้นธูปใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ มาประดับตกแต่งนะครับ เราก็มาดูในส่วนของโคมไฟนะครับ สวยงามมากครับ ไม่น่าเชื่อครับ นี่คือ ห้องน้ำนะครับ ท่านดูลายแบบนี้ครับ สวยงามจริงๆครับ มีการใส่ใจรายละเอียดมากครับ แล้วก็ดูไปห้องอื่นๆครับก็มี สิ่งของมาตกแต่งให้ดูสวยงามมากนะครับ โอเคครับเราไปดูข้างนอกต่อครับ ห้องน้ำอะไรจะสวยขนาดนี้นะครับ ตรงนู้นก็เป็นที่ฉี่ของผู้ชายนะครับ ผู้ชายยังสวยขนาดนี้นะครับผู้หญิงจะขนาดไหนครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็ มีดอกไม้ประดับนะครับ สวยงามมากครับ พื้นดูสะอาดสะอ้านนะครับ อย่างนี้กันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น มีบอกว่า คนในกรอบยิ้มสวยนะครับนี่ครับ จุดเล่นเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าที่แวะผ่านไปผ่านมานะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมได้นะครับ ปตท.เกรียงศักดิ์ครับ ชื่นชอบมากครับแบบนี้ต้อง สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็มไปเลยนะครับ